one ลุมพินี ผึ้งหลวงบ้านแรมบ้าดับเครื่องชนอาคีฟกูลูซาดาคู่เอกศึก one ลุมพินี เก้าสิบสี่ เผยโฉมคู่เอกของรายการออกมาเป็นที่เรียบร้อยในศึก one ลุมพินี เก้าสิบสี่ ที่จะแข่งขันกันในวันศุกร์ที่ สิบเจ็ด มกราคมนี้ โดยประกบสองดาวบูไฟแรงมาประชันความเดือดระหว่าง ผึ้งหลวงบ้านแรมบ้านักสู้ใจเกินร้อยวัย ยี่สิบห้า ปีจากอุบลราชธานีที่ผ่านประสบการณ์บนเวทีนี้มาอย่างโชกโชนพบกับอาคีฟกูลูซาดาดาวรุ่งฟอร์มแรงวัย สิบเก้า ปีจากอาเซอร์ไบจานเจ้าของผลงานชนะสองไฟต์รวดในกติกามวยไทยรุ่นฟลายเวท หนึ่งสองห้า หนึ่งสามห้า ปอ ดูคลิป one ลุมพินีวันที่ หนึ่ง กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก คู่ผึ้งหลวงบ้านแรมบ้า versus เสกสรร แฟร์เทค ยอดเหล็กเพชร versus ผึ้งหลวง ผึ้งหลวงบ้านแรมบ้าเคยสร้างผลงานสุดแรงสุนแรงด้วยการคว้าชัยชนะ หก ไฟต์ติดต่อกันพร้อมคว้าโบนัส สามจุดห้า แสนบาทไปครองอีกสองครั้งจนถูกจับตามองว่ามีลุ้นคว้าสัญญานักกีฬา ONE มาครองก่อนจะถูกสกัดทางฝันโดยเจ้าเสือใหญ่สอเดชพันธ์ที่ระเบิดพลังอัดน็อกยกแรกไปแบบสุดแสบในศึก one ลุมพินี หกสิบห้า เมื่อเดือนพฤษภาคม หกสิบเจ็ด แม้ไฟต์ต่อมา ผึ้งหลวงบ้านแรมบ้าจะคืนฟอร์มเก่งเอาชนะแต้มมวยแกร่งอย่างสมิงดำ เอ็น เอฟ ลูกสวนได้ทันทีในศึก one ลุมพินี แปดสิบห้า เมื่อเดือนพฤศจิกายน หกสิบเจ็ด เขาก็ต้องพบกับความพ่ายแพ้อีกครั้งหลังถูกยอดเหล็กเพชรออัจฉริยะที่ลดพิกัดลงมาสู้ในรุ่นฟลายเวทเป็นครั้งแรกโชว์ความแกร่งพลิกสถานการณ์จากโดนนับยกแรกกลับมาลุยสาวหมัดจนกลับมาเป็นฝ่ายชนะน็อกในยกสุดท้ายไปอย่างสุดเดือด สมิงดำ versus อาคีฟ ด้านอาคีฟกูลูซาดาดาวรุ่งฟอร์มสดจากอาเซอร์ไบจานเจ้าของผลงานชนะ สิบเจ็ด จาก สิบเก้า ไฟต์บนสังเวียนได้รับโอกาสเข้ามาพิสูจน์ตัวเองในศึก one ลุมพินี เจ็ดสิบสอง เมื่อเดือนกรกฎาคม หกสิบเจ็ด และทำผลงานได้อย่างน่าประทับใจด้วยการระเบิดฟอร์มเอาชนะฮารุโตะยาซูโมโตะคู่ชกจากญี่ปุ่นในกติกาคิกบ็อกซิ่งด้วยคะแนนเอกฉันท์ ไฟต์ล่าสุดในศึก one ลุมพินี แปดสิบห้า เมื่อเดือนพฤศจิกายน หกสิบเจ็ด ชื่อของอาคีฟกูลูซาดากลายเป็นที่ถูกพูดถึงจากแฟนมวยทั่วทั้งประเทศหลังขึ้นแท่นเป็นคนแรกที่สามารถปิดเกมไม่ครบยกเหนือนักสู้ที่ขึ้นชื่อเรื่องความอึดถึกทนอย่างสมิงดำลงได้ด้วยการอัดร่วงลงไปกองถึงสามนับเอาชนะ ที เค โอ ในยกแรกพร้อมคว้าโบนัส สามจุดห้า แสนบาทเป็นของรางวัลสุดพิเศษทันที ศึกครั้งนี้ถือเป็นอีกหนึ่งบทพิสูจน์สำคัญของทั้งคู่โดยผึ้งหลวงบ้านแรมบ้าจะสามารถคืนฟอร์มเก่งเพื่อหยุดความร้อนแรงของอาคีฟกูลูซาดาที่หวังบุกมายืดสถิติไร้พ่ายเพิ่มเป็นไฟที่สามได้หรือไม่แฟนมวยทั่วประเทศห้ามพลาดเด็ดขาดในศึก one ลุมพินี เก้าสิบสี่ ศุกร์ที่ สิบเจ็ด มกราคมนี้ แฟนกีฬาชาวไทยสามารถจองบัตรเข้าชมในสนามผ่านทางไทยทิกเก็ตเมเจอร์คู่แรกเริ่มเวลา สิบเก้านาฬิกาสามสิบนาทีรับชมการถ่ายทอดสดทางช่อง เจ็ด เอช ดี กด สามสิบห้า ภาษาไทยเริ่ม ยี่สิบนาฬิกาสามสิบนาทีรวมทั้งติดตามข่าวสารและความคืบหน้าของศึกนี้ได้ที่ Facebook One Championship Thailand เว็บไซต์ วัน ดอท คอม Instagram โอ เอ็น อี แชมป์ ที เอช และ TikTok โอ เอ็น อี แชมป์ ที เอช